รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับร่วมเป็นตัวแทนไทยประชุม ยู เอ็น โอ ดี ซี พร้อมกับ ห้าสิบแปด ประเทศทั่วโลกย้ำชัดครับโลกดิจิทัลต้องอยู่ภายใต้กฎหมายสร้างความเชื่อมั่นคนไทยปลอดภัยจากสแกมเมอร์ นายไชยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี ได้กล่าวถ้อยแถลงระหว่างการประชุมระดับสูงในการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งกระทรวงต่างประเทศและสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติเป็นเจ้าภาพการจัดงานร่วมกัน โดยมีรัฐมนตรีและผู้แทนระดับสูงจาก ห้าสิบแปด ประเทศสหภาพยุโรป ห้า องค์การระหว่างประเทศภาคประชาสังคมและภาควิชาการที่มาร่วมครั้งนี้ด้วย ทางด้านของคุณไชยชนกครับบอกว่าปัจจุบันทั่วโลกเนี่ยต่างตระหนักถึงความรุนแรงของการหลอกลวงออนไลน์ และก็ความเชื่อมโยงกับอาชญากรรมร้ายแรงอื่นๆนะครับอย่างเช่นการค้ามนุษย์และการฟอกเงิน โดยรัฐบาลไทยครับได้กำหนดให้ประเด็นนี้เนี่ยเป็นวาระแห่งชาติ ขณะที่สหประชาชาติเองก็ได้กำหนดให้เป็นวาระแห่งโลกเหมือนกันครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าบทบาทของเทคโนโลยีมีส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของประชาชน โดยมาพร้อมกับความเสี่ยงที่อาจจะนำไปสู่การเป็นเครื่องมือของเครือข่ายอาชญากรรม ถ้าหากไม่มีการกำกับดูแลที่ดี ซึ่งตนเองก็ขอยกตัวอย่างการนำเทคโนโลยีที่มีการเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลและสินทรัพย์ดิจิทัลมาใช้เพื่อที่จะหลอกลวงคนไทย ทางด้านของคุณไชยชนกนะครับยังพูดเสริมอีกครับบอกว่าล่าสุดเนี่ยได้สั่งให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ พี ดี พี ซี ได้ระงับกิจกรรมดังกล่าวที่อาจขัดต่อพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือที่เรียกว่า พี ดี พี เอ พร้อมกับการตรวจสอบเฝ้าระวังการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตและขอเน้นย้ำครับว่าความก้าวหน้าของนวัตกรรมนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมาพร้อมกับการสร้างความเชื่อมั่นการใช้งานเทคโนโลยีให้กับประชาชนภายใต้ความปลอดภัยด้วยครับซึ่งก็หมายถึงความชัดเจนจากทางกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายและการมีธรรมาภิบาลที่ดีโดยมีหลักการว่าโลกดิจิทัลไม่ใช่พื้นที่ไร้กฎหมายแต่จะต้องเป็นพื้นที่ซึ่งเคารพสิทธิและมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง และประเทศไทยก็พร้อมครับที่จะร่วมมือกับพันธมิตรทุกภาคส่วนในการต่อสู้กับการหลอกลวงออนไลน์